เปิดค่าการมองเห็นนะคะ เพื่อที่จะให้ เอ ไอ มาเปิดค่าการมองเห็นมาปลดล็อก เพื่อ เอ ไอ เขาจะได้ ให้เราเห็นโฆษณาของเพื่อน มองไม่เห็นโฆษณาของเพื่อน คุณปูนันทชาติ ก็มายืนยันตัวตนนะคะ มาเพื่อเปิดค่าการมองเห็น สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ที่พิสมัย เศรษฐนุรักษ์กำลังรับชมก็ยินดีต้อนรับนะคะครูวรรณไทยก็มายืนยันตัวตนค่ะ หนึ่งค่ะพอดีอัน อืม คุณอนิสา วันนี้ จริงๆแล้วแว่นใหม่เมื่อก่อนนี่เวลาเราอ่านหนังสือนี่เราจะมองไม่เห็นไง มันเหมือนเหมือนมันแจ้งมองไปไกลๆมันจะสะท้อนแล้วเราก็อ่านไม่ทันแบบนี้แหละด้วยว่า ก็พยายามรักษาสุขภาพเนาะคุณคุณแม่เนาะ รักหมดทุกคน ถ้าควรไทยเห็นบ้านสี่เราเนาะก็ ก็อย่างนี้แหละหนูก็เหมือนกัน อ๋อคุณสุภาพรก่อแก้วจินตนาก็กำลังรับชมคุณสุภา เราออกเนาะ ขนาดเพื่อนเรายังตามเพื่อนไม่ครบเลยนี่แหละ <laughs> พอเข้าใจเนาะ ร้อนมากๆเลย วันนี้ก็ได้ไปทำกิจกรรมไปช่วย ไป จอกใกล้เปิดโรงเรียนแล้วเนาะถ้าโรงเรียนนี่ถ้ามีขอความช่วยเหลืออะไรเราเราก็ไป ก็จะไป อ่า เหมือนกัน คุณพี่พิสมัยก็ตอบกลับ คุณพี่อุดร สำราญสวัสดี สวัสดีตอบกลับคุณพันธ์คุณพันธ์ตอบกลับคุณ คุณขนอง ประมาณได้ระดับระยะเวลาที่เราพร้อมนะคะเราก็จะมาลงคลิปคลิปยาวนะคะ สั้นนะจะเห็น สมมติว่ามีเราไปดูของ ของเพื่อนสักสองคลิปสามคลิปเนี่ยก็จะเห็นอยู่ ด้วยเพราะว่าครูวันไทยเนี่ยต้อง เราต้องดูตัวตัวเราเอง เพราะว่าเรา เราต้องดูแลลูกเนาะ เราเป็นหัวหน้า แต่พอเรามาดูกำลังใจตอน บ่ายสองโมงเนาะ <laughs> วันนี้นาทีรถไอ้ มีแว่นหลายอันแล้วหนูตัดใหม่แล้วหนูอันเก่าหนูก็มันก็จะใช้ไม่ได้มันก็จะมัวมัวเนาะอันนี้คือแว่นแว่น เนาะ หนทางสู่ความสำเร็จมันต้องไปเรื่อยๆลองดูอย่างของครูวรรณไทยก็ ก็บ่นไป ประสิทธิภาพนี่ก็ยัง <laughs> เพื่อนก็ได้วันละเหรียญสองเหรียญสามเหรียญเนาะไอเรานะสามสองวันสามวันค่อยก็ เนาะ แล้วจะใช้อีกแว่นหนึ่งทีนี้อีกแว่นอันนั้นนะมันเหมือนมันจะมัวมัวไงเหมือนกับว่าสายตาเรามีหลายแว่น สุภาพรนี่ยังยังไม่เจอกันวันนี้นี่ นี่แหละเนาะถ้าเกิดว่าพี่ๆบ้านสี่เห็นครูวรรณไทย สมมติว่ามีเพื่อนขึ้น ขึ้นสองคนในเวลาเดียวกันเนาะเราก็จะแยกแยกไปแต่ถ้าเพื่อนขึ้นไม่ชน ชมเนาะอย่างว่าสองทุ่มทำไมเราถึงเลือกเวลาสองทุ่มเพราะเป็นเวลาที่สะดวกสำหรับตัวเอง ส่วนเวลา ตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเราจะทักทายใครก่อนเวลาที่เราจะไปเพื่อนนะบวกกับตัวเองก็ ฉะนั้นเฮาสูงวัยแก่โอ้ขอไปแก่ <laughs> เนาะเราสวแล้วอ่ะหนู อยู่ในบ้านกับเราออกไปพื้นที่ท้องนาเนาะปรากฏว่าออกไปพื้นที่ท้องนาที่ไม่ดี เออเราก็ ก็นี่แหละ ก็ทำไปก่อนเนาะ ก็เลยว่าเออหลายคนเนาะ หลายคนบอกอุ้ยเจ้าน่ะเศร้าแล้วเจ้าเศร้าซะเจ้าอย่าไปเล่นเจ้าเห็ดอย่างอื่น <laughs> ขอบคุณมากค่ะก็จะขึ้นมาสักครึ่งชั่วโมงเนาะไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะไม่เป็นไร ข้อเสีย ข้อดีก็คือเรารู้จักเพื่อน เออเราก็ หลายๆอย่าง อุทัยกำลังรับชมอ๋อ <laughs> บอก คุณคุณอุทัย สนิทแบบประมาณว่าตัวเองสมองเหลือน้อยน่ะนะแต่ว่าหลงหลงลืมลืมแล้วกลับมากลับไปแล้วก็เออจะจำได้ว่า เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มา ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นนะคะ เพื่อที่จะให้ เอ ไอ ยอดถ้าเราไม่สุดยอดเราคงไม่ผ่านพ้นมา หกหมื่น นาทีเนาะแต่พอผ่านพ้น หกหมื่น มานาทีมาแล้ว หนึ่งค่ะพอดีอัน อืม คุณอนิสา วันนี้ครูวรรณไทยก็ได้ไป ไปเป็นสารถีให้เพื่อนบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็จะขึ้นมาสักครึ่งชั่วโมงเนาะไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะไม่เป็นไร ก็ก็เห็นอยู่นะ ไปดูคลิปเพื่อนสามสามคลิปแต่เห็นอยู่คลิปหนึ่ง นี่แหละ ชมเนาะอย่างว่าสองทุ่มทำไมเราถึงเลือกเวลาสองทุ่มเพราะเป็นเวลาที่สะดวกสำหรับตัวเอง ส่วนเวลา สามารถสร้างรายได้ไหม นะคะในแต่ละวันเราก็จะทำอย่างนี้แหละ ไปดูการสร้างรายได้ไปเช็ค นะคะ เนื่องจากดูโฆษณาให้เพื่อนไม่เห็นโฆษณานะคะก็เลยต้องเออมายืนยันตัวตน ละเมิดกฎของชุมชน กฎของ partner อันนี้เราก็จะสามารถสร้างรายได้ ได้ สวิงสวอยเป็นเหมือนกันไหม อายุก็ยังไม่มากนะ ยังว่าเออพี่อุบล อากาศร้อนเหมือนกัน เดือนเดี๋ยวก็จะเดือนพฤษภาแล้ว ก็อดเอาเนาะทน ไหนก็จะทำได้แค่นั้นของครูวรรณไทยนะเพราะว่าหนึ่งตัวเองจะต้องดูแลตัวเองสมมติว่าเราบางทีเนาะเรานอนน้อย คุณยายบุญล้อมมาส่งเติมพลังบวกให้จ้าคุณ ปูปูนันทชาติตอบกลับ ภาพนิ่งบ้างข้อความบ้างอ่าคลิปสั้นบ้างอย่างนี้ได้ได้ประมาณนี้นะคะส่วนพอลงไลฟ์เสร็จ เออความเหนื่อย สนิทแบบประมาณว่าตัวเองสมองเหลือน้อยน่ะนะแต่ว่าหลงหลงลืมลืมแล้วกลับมากลับไปแล้วก็เออจะจำได้ว่า สดไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ายังไงก็จะ จะจะได้นะหนูหนูหนูไม่คิดหรอกหนูคิดแค่ stream กับ อันนี้แหละ ตาไม่ดีเวลาขึ้นไปข้างบนแล้วคอมเมนต์มันจะ ไม่เห็นมันจะเป็นสีขาวแล้วเราก็เราจะอ่านได้แค่ ก็เลยว่าเออหลายคนเนาะ หลายคนบอกอุ้ยเจ้าน่ะเศร้าแล้วเจ้าเศร้าซะเจ้าอย่าไปเล่นเจ้าเห็ดอย่างอื่น ส่วน ผลผลตอบแทนเราเนาะนาทีเราก็ไม่ใช่นาทีสิเนาะเหรียญเราก็ลดนี่ยังอายุไม่ไม่เยอะเท่าแม่อุบลนะแต่ว่าหนูนะรู้สึกว่าหนู หน้าที่รับผิดชอบของเรามันเกินตัวเรา สวัสดีคุณอุดรสำราญนะคะก็สวัสดีทั้งเก้าดวงตาค่ะ ขอบคุณมาก ฉะนั้นเฮาสูงวัยแก่โอ้ขอไปแก่ <laughs> เนาะเราสวแล้วอ่ะหนู ตอนนี้ก็ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่ถือว่าเลยมาหกเดือนก็จะเป็น จะเป็นห้าสิบสี่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็น <laughs> มันนั่งจมเด้อครูวรรณไทยนั่งจมอยู่ นี่แหละหนูหนูก็เกรงใจ ตาไม่ดี เวลาขึ้นไปข้างบนแล้วคอมเมนต์มันจะ ไม่เห็นมันจะเป็นสีขาวแล้วเราก็เราจะอ่านได้แค่ เวลาส่วน <laughs> ส่วนที่เป็นอาจเที่ยงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงหรืออะไรต่อจากนั้นมาเรา มาส่งกำลังใจ ก็เลยต้องเล่าสู่กันฟัง แต่ส่วนพี่น้องของเรามีแต่คนเก่งๆ อย่างครู นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาพร ตอบกลับคุณอุดร สวัสดีค่ะ คุณพี่อุดร คุณ ก็ก็เห็นอยู่นะ ไปดูคลิปเพื่อนสามสามคลิปแต่เห็นอยู่คลิปหนึ่ง นี่แหละ ไปชมเนาะเราก็เลยว่าเออดูภาพนิ่งดูอะไร ก็มาปรับปรุงตัวเองโดยขึ้นมามาไลฟ์สดลองดูนะ ขาวโพลนเลย ดูสิจะใกล้เปิดโรงเรียนแล้วเนาะถ้าโรงเรียนนี่ถ้ามีขอความช่วยเหลืออะไรเราเราก็ไป ก็จะไป สามารถสร้างรายได้ไหม นะคะในแต่ละวัน